เนาะ วันนี้ วันนี้อะไรไปจากกันตีแถวมา
ไปไหนไปไป
อันนี้อำลาไม่นุดบอลหนึ่ง
ทำลากัน
เอาแหละที่มันก้อนเดือดจริงว่ะ
ไป
ไอที่มา
แล้วสติลมัดมา
นี่หวัดดี
นี่ครับ
บ่าวไนท์ มาใส่ให้บ่าวไนท์บ่าวแพม
จะดูข่าวสารนะ
เพิ่งเซ็นเซอร์หัวนมนะเอาลง YouTube อ่ะ
เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้เดี๋ยวเป็นสีชมพูหรือสีหยัง
สีชมพูก็ได้
เป็นรูปหัวใจตัว อันนี้มาใส่ให้ ใส่ตะข่าย กับทีมงาน วันนี้วันหยุด ทีมงาน ไปเอายางไปเลย
ก็มาขอยางเตอะมือไว้
อาหารนี่ซื้ออาหารนี่ไปด้วย เอาใส่แล้วก่อน ไปแพม
ทีมงานเกือบแจ้งดาว
ทีมงาน ไปแอวงานลำพูนก็ใส่เงี้ยกลับไปอะ
แก้วมันบอลกันไหม
คนหนึ่งต้องจับอยู่บนน่ะหายอ่ะ เดี๋ยวลงไปแล้วก็เฮ็ก หายไปไหน
นี่ฮะ นี่หนาไม่ได้ถุงอ่ะ
พอคือปะอย่างเดียวกับมนนี่
ไปจอดใกล้กันอย่างคนละเบอร์กะ
คนละเบอร์
เอานี่วางไว้ก่อนเอาอันใหญ่ออกมาก่อน
เลิกว่ะ
เลิกเลิก
ที่ตื้อมาหาตื้อมาปะ ไปจุ่มเว้ย
เฮ้ยเอาห่วงยางมา
ไม่ของผม อย่าไม่เพเลย
หายจบ ผมก็เล่นน้ำ เดี๋ยวมันจะเกาะไม้ เกาะไม้
ไม้ตีมเนี่ย ไอ้ถึงแล้วปะ
ลอง เตะข้างบนนะ
เลิกหน้า
ยองไว้ถุง
โคตรลึกเลย
อ่ะ
ตื้อมาแล้ว เททำบนเลย
เทนี่
สามเตียวกันเดียวกันสามเตียวกัน
ต้องเอาส้นตะกี้นี่ออกมาก่อนไปข้างพุ่น อ้อมไป
เอาลงป่ะ
ที่ลงคนเดียว
ไป เอาหมุน
ไม่นั่นแหละ
เดินให้เขาไปพุ่นเลยทีนี้
หล่นนะเนี่ย หล่นไป
ที่ยางเอาเขาที่ยางอ่ะ พวกที่ยางนะไล่ไปเรื่อย
มาอะไรมึงไม่มีห้ามยามึงไม่ปอกอ่ะ
ไปเอาเขาเว็บ โอ้
เดี๋ยวยกไอ้มันคว่ำไป
ยปีนให้ปีน
เอาคว่ำหญ้าไปนะมันจะเกาะ
เฮ้ยมันขึ้นง่ายเว้ย น้ำมันดันขึ้นอ่ะ
ตีนมันไปตีนมันคว่ำหญ้าไป
ไอ้งูอยู่บ้าตีนเขาแหละ
เฮ้ยแห่บ้าแล้ว
ตีนมันจะเกาะเอาดึงตีนไป เอาแล้วก็จับส้นให้ ไปกับยางไปเรื่อยเลยทีนี้
เตี้ยเอาถุงปีมาไว้ในนี้เนาะ
โอเคจับนี่
หันหนักลึก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาวันแล้ว
ไอ้ตะลุ่มนี้ปล่อยแล้วนะ
ค่อยๆดึงไป
เพลงตะลุ่มนี้ปล่อยแล้วนะ
ค่อยๆกำที่หูมันไว้นะเช็คไม่ใช่ไปปล่อยไปหมดนะ
อุ้ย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 ลอยลอยลอย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ลอยไปบุญแล้ว
เอาที่หูเดี๋ยว
ไม่ปล่อยไกลนะพี่จะจม
ปล่อยไปเลย
เดี๋ยวไม่มีหน่อยนะ
โอ้ยหายหาย
นั่นนะ ดึงไปเลยมันดึงหลุด ปล่อยไปเลยให้เขาไปเรื่อยๆนี่
ไป
อันไหนลอยไปเลยลอยกับยางไปพูดเลยไปจนสุดเดี๋ยวค่อยเกาะเอาเดี๋ยวค่อยเอาเข้าข้างมันเอา ไปกับยางไปเรื่อยๆเลย
ไอ้ห่าแล้วดิ่งน้ำ
นะกินน้ำแล้วไอ้นะ
กระดาษมีห่วงยางแล้วเนี่ย
ไปที่กลางๆเลยไปกับยางเลยนะไปเลยพูดไปจนสุดเดี๋ยวค่อยเอาค่อยเกาะเอาเดี๋ยวค่อยไอ้ซิกแซกเอา นั่นเกาะไม้แล้วกัน
ขี้อ่ะขี้หันหน้าไปแล้วน่ะแล้วขี้กลับมาเลย
เก่งนะ เอาไปชุบเลยนะ
นะมันหิวน้ำให้มันกินน้ำ
ก็ไป
ไปเรื่อยๆเลยไปจนสุดนี่เลย
ลองหวานขาใช่ไหม
ตัวหน้าวันหัว
ขวัญมันเป็นยังจะอยู่บนยางอยู่แต่ถ้า
อันนี้ขนาดยืนตะข้างเลยเนี่ย ก็เลิกแง่ว
ไป
ใช้เพชรซื้อมาเพชรบอกมาหางแต่วันนั้นเลย
โดนปอ
สุดแล้วก็ไม้ข้างหลังไอ้เค้ก ทางลำแหลมปักลงนะ ทางนั้นน่ะนั่นน่ะ สอดเข้าในเชือกขั้นเลย
แล้ว แล้วแล้ว
เอาสอดเข้าในเชือกก่อนไง
มันเมื่อกี้เป็นน้ำมัน
โอ้โห แต่ก่อนคีเปอร์มันจะยุบตัวนี้
หักครึ่งได้ป่ะไม้อะ ระวังมันหนีบมือ เอาอันนี้ก็เสียบเพียกอะที่มันแหลมเพียกอะที่หักกว้างเพีย เอานี่เสียบเอานั่นออกมา ไอ้ไหนอันนั้นเอาไปปักข้างนั้นเลยไหนไปหาไม้มัน ไม้เสียบ
เนี่ย
ระวัง
โอ้
ทิ้งขึ้น
เสียบลงดิน ไปอันนี้เอาถือมาพี่ก่อน พูดเอาให้มันต่อจากตรงนั้นไป
ติดแล้วก็ไป
ดู เกิน
เดี๋ยวให้เขาปักอันนั้นก่อน เดี๋ยวไม้อะไรไหนไม้มีไหนกี่ โยนมาที่ไหน
ปดช่องลึกลึกเงา มีที่กำก็ หน้าไม้อ่ะบนฮะ ไปที่จุฮะ
เอานี่อ่ะ
แค่ขึ้นเลยเนี่ย
นะเอาไม้นั่นเลยปักลงลึกๆให้มันได้โค่น เอาสอดเข้าในเชือกเอาไม้สอดเข้าในเชือกก่อน
ไอ้กดเปิงอ่ะป้าเด้อ
ว่านหู
บอแหมาหวานตัวนี้หวานแหจ้างวะ
มีที่เก่ากัน
ฮะ
มันกับ
ฮอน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 
มันจ้างอยู่แต่ไม่ได้ว่านมึนแล้ว
ไปใส่อะไรพูดเด้อ
ฮะ นั่นก็ใส่ต่อกันไปนะกะ
ตัววะ
เอาเกาะไม้ที่เดียวกันนะเอาตึงๆหน่อย เสียบลงให้มันมั่นนะ
ไอ้ดำปักหายบนนี่
รูดม้วนนะ
มาเลย
อันนี้มันยังอันติดกัน
ฮะ
เป็นนกเป็ดนกเป็ด
ก็มันจะเบี้ยอยู่แล้ว
ป๋าอันนั้นมันเกาะกันฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเข้าฟังก่อน ดูล่ะ
เดี๋ยวสิ่งเขาไหม ลากกล้ามไปดอนอ่ะ
ปลาเข้าที่ใกล้ๆฝั่งก็ได้กันไหน
เดี๋ยวทีนี้ปุ่งมาเลย
มาอยู่อะ
แล้ว
ก็จะมาเอานั้นลงมาแต่ ลงไปใกล้มือพ่อเอาลงไปใกล้มือพ่อ
โอ้ หวานมือปะ
มึงอย่าร้องอ่ะ
เอาลงไปตามๆลงไปอีก
ตีแล้วตีแล้วไม่แบบมันดินไง
มันแล้วจ้ะ
<laughs> มันดิ้นไง
เสียบเข้าติดกับฝั่งคุณได้ป่ะไหนว่ามันปักไปอยู่อ่ะ
หวานขาก้อย โอ้โอ้โอ้
น้ำมันดิ้นไง
เดี๋ยวเข้าไปที่ติดฝั่งคุณเลย
ไม้ดินเลยมันดินอ่ะ
เอาขึ้นไป
นี่ได้ไหนครับแก
มันฮ้อนอ่ะตั้งหลังอ่ะ
ลองเตะอย่างขาว เตะข้างบน นี่เลยหมดมีที่เกาะนะวางนี่เลย
เจ็บข้ามไปยังตรงไง
ไหนพี่แก
นั่นนะนั่นนะนั่นนะเอามั่นลงโยกไม้ดูสิ เอาหายลงต่ำๆว่า ไหน เอานั่นลงต่ำๆอ่ะมันลอยนะ นั่นวะ
โอ้ โอ้แต่ลูกเย็นเงา
ขนาดละ
เดินมาที่หญ้าพี่ก่อน
เอาละ
เอามาพี่
ก็อย่างนั้นแหละ
อันไหนเอาไปเกาะที่เก่าที่เดียวกันฮะ
ไม่หมด
เอาไปเอามา
ยานี่กับม่วนนะแกมันปักได้กันเว้ย
ไปหาอะไรกินลากทำลายนึง
โอ้ยโอ้ยเต็มมัวเนี่ย
ไม้ใหญ่ไปไหนกัน
วางเลยตีนมันนะ เอาลงที่เดียวกันนะ
ปกติอยู่ที่มันแรกอะปุ๊บเลยก็ไม่มองง่ายหรอวะ
เดี๋ยว
ไหน ไหน ไหนเอาไหนเอาไปข้างหน้าให้เอาสายยางไปอันนี้ไปเอาที่ไหนไปอ่ะ
เอาหัวปล่อยปุ๊บเลย
ไปจนสุดพุ่นอย่างเดิมฮะ
เดี๋ยวมันฟังกันก็ไป
ฮะ
ฟังกันแล้ว
จะลงเอาลุ่มลงเอาลงลุ่ม
โอ๊ย
มัน
ยาก
มันต้องจับฝั่งพี่คนจับต้องจับฝั่งที่มีทางพี่ฝั่งที่ไหนพี่ อันนั้นมันจับตีนมันวางก่อน
ตีนอย่างหัวมันแล้วกันเนี่ย
หัวมันต้องจับพี่ไอ้ที่ขี่ยางอ่ะอันนั้นมันจับตีนมันเนี่ยพี่จับอันที่มียางเนี่ย
ชิงเจ้าอันยางแป๊ะดำๆแป๊ะ
ดำๆฮะ
อันนั้นยิงไปจับตีนมันก็ลอยนี่จับพี่
เดี๋ยว
อันดำอันดำอะ
แปลงเดี๋ยวก่อน
ยิงลอยมาเอาเลย
หาจุดยืน
ยิงลอยมาเอานะ
อันดำๆนะ
ลอยมาเอาที่ดำๆนะ
เนี่ย
ส้นมันนะเชือกส้นมันไปไหน
แซะเลยแซะ
ไอ้ไหนซะ
ไป
นั่นนะ
ไป
กินเขานี่นานเข้าใจ ปล่อยให้เขาเลยเดี๋ยว ปล่อยไปเรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ
เฮ้ยเฮ้ย้
ยเดี๋ยวมันจะฟันกันนะ
นะ
จริงมันบนแยกอะ
ไป
เอาตัวบนลอยไปไปพูดมาอย่างนั้นแหละ
ต้องไปไล่แบบมาพูดไหม
นี่มาตืด
เรื่องอะไรไม้กัน
ไม้เมือง
เดี๋ยวค่อยเอาถ้ามันสุดแล้วให้ไปไกลๆไปเรื่อยๆเลยจนสุดแล้วก็เอาไปเกาะที่เดียวกัน
แย่แค่นี้เดี๋ยวแหละ
ไหนไหน
โอ้
อ๋อ
เขาต้องบอมแปะละ
เอา นั่นนะ วางเลย
เอาเด้อ
เออนี่ไปต่อแป๊บกันปะ
ก็ต้องไปก็แบงเลยฮะ
ไม้มันเป็นไม้
ก็แบงก็ขี่เจอกัน ขี่เจอกันใช่ไหมใช่ไหมอย่างเนี้ย
เกิดก็เดียว
โอ้ไหนหมด
โอ้หาติวมาได้ก่อน มันเกี่ยยาได้แล้วปะ
ขอไปลิ้นได้ก็
วิ่งไปก็ดีได้แก
โอ้
เอ้ยบอกว่าอย่างเงี้ยเว้ยเงี้ย
จบ ทุบ ก็ไล่ไปเลย
ไปแล้วได้แล้วได้ใส่เกือบ
ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่กะ
มันไล่มามันไปจะไกล
ไอ้ห่านี่เอาหนูเลย
ไปคั่วแห้งลามนะ เดี๋ยวไปไหนไหนไหนไปไล่ช่วยกันไปไล่ช่วยกัน ไหนไหนมาเร็วๆนกเนี่ย
ไม่ไหนอะ
<laughs> นกเป็ด นกเป็ด มันมาเล่นน้ำเนี่ยกะ หนูที่ไหนมันไปเวยเลยเป็นว่าเป็นนกเป็ด
เฮ้ยนี่ เงินหนูเนี่ย
มาทางเว้ยเดี๋ยวหาไม้ก่อน
โอ้มาเจ็บตีนเลยเว้ย
นกเป็ดมาเล่นน้ำ
น่าเชื่อมีไม้อ่ะ ไม้ไม่ติดฮะ โอ้โห โอ้ยซึ้งแต่ซึ้ง ไงไม่ห้อยตีนลงตัว แกเงี้ยแย่เนี่ย ไม่ห้อยตีนไม่แหก
มาใส่เบ็ด
พี่อะไรวะลองปีนะ
อ๋อนั่นลงต่ำๆนะ ที่ไม้ฮะ
เห็นไหม ลองปีนะอะไรพี่จ้างมา มันใหญ่นี่ มีความไหมความละ
ต้องไล่พุ่นมานี่ถ้าไปทางนี้ก็ต้องไล่ปลาไปทางพุ่น
ปิ้งอย่างกับฟาดตะกร้อกัน เนาะ จ้ะ แต่เขาฟาดตะกร้อ
เนี่ยตีนะเขาต้องวิ่งวิ่งนี่มันนุ่มไง
ใส่แล้วแล้วนี่เดี๋ยวเนี่ย
เห็นหน่อยลูกบุญไหม
แล้วเราก็ไปไล่ไปเล่นน้ำทางพุ่นมาอะ ไปเล่นน้ำทางพุ่น
ขึ้นจะได้ดีเนี่ย
ดึงหญ้า
เจ็บหลังคอย
จะโดดกระโดดอ่ะโอ๊ย
<laughs> อย่างนั้นอ่ะ
อย่ามาเจ็บตีนมาไอ้ก๊อต บอกกับข้ามมันเลย
มันมีหญ้าเรามีหญ้านาคเราก็ไปเก็บแล้ว เอาย่ำเอียงหญ้าลงเนี่ย
แล้วบอกมันครบรอบไปพอ นะเอ้ามันยืนได้เลยนะปะ
ต้องเหยียบที่หญ้าที่ผักบุ้ง
แซ่บตีนในซาด
ไปกัน อะไรกูนะกัน
ถ้าขยำที่ยาบาดเจ็บ
เนี่ยต้องย่ามรัดผักบุ้งไปเนี่ย เพราะได้ลงฝั่งพุ่น พอลืมแล้วก่อนไอ้น่ะดู ฮะ พอลืมแล้วก่อน
ล่า
ว่าย่ามที่ผักบุ้งที่หญ้าน่ะ ว่ามันต้องย่ำไปทางนู้นน่ะ
ตกอีกแล้วงูกันไป
มีละ
อย่าขยะผม เขากอมเยอะนะ
พอเขาย่ำที่หญ้าไปนะ
โอ้ย
บอกแล้วไม่เชื่อ
เสียวลั่นเลยอะ
ตัวเบาเพียงแต่ถ้าคนตัวหนักมันจะเจ็บ
เขาบุ้งมันนุ่มเว้ย บอกมุมว่าอะไรลูกมุมบอกแม่
อ๋อนกตัวนี้ถ้าใหญ่ขนาดกอบคนมันดู
ไปแหงไง
นะ
ไปแหง
ถ้าจะปีกมันเนาะ
ไปลูกกูหน่อย นี่มันคือมูจำตามันแบบ หัวได้แดงหมดละ
ต้นดอกรักเนี่ย เมื่อก่อนมีงานแต่งงานเนี่ยจะชอบหาเก็บดอกรัก
ยุ่งละ
เป็นหนุ่มเป็นสาวนะ
เป็นหนุ่มเป็นสาวมันยังคิดออกเรือน
โอ้ถูกนาสองคน
ไอ้น้อยน้ำ
เป็น มายาราบก็เนี่ย
น้ำอ่ะโอ้
มาเว้ย
ปลากับทีมงานครับ น้ำมันตายาได้ครึ่งเดียว อีทก็เลยยาพ่น ระวังกับสังกะสี
โอ้แม่หมดละไอ้
ขึ้นมายังก็เดี๋ยวเขาไปลงห้างเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ย เดี๋ยวเขาไปลงห้างเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ย เขาจะไล่ปลาอ้อมไปทางนั้น ระวังไอ้สังกะสีนะ
ไม่นี่ปะเนาะ โอ้กับปีนี้ปื้อเลยอะ ไปทีแบบไปทีแบบ
เจอเจ็บตีน
เออละ
เอาไปไว้ไหน
นอนก่อนแล้วแหละ ตัว นอนอะไรครับมันนอน
ตู่มันจะขึ้นรถนะถ้าแค่ขี่อ่ะ
ไหนไหวมา
ผมมันจะขึ้นรถ มันเห็นรถไปนึงไปนะ
ไปท่องเที่ยวปะ
ตะกี้มันขึ้นแล้วบอกมันลงใหม่
ลองทดสอบแบบน้อยนิ่งหน่อยก็ลงมา แหมโอ้มันเน่ามันเอามันบอกอยู่เรียกเขาจะลึกอะ
มันดูบอกเรื่องอย่างพ่อมันนะ เจอกันคลิปหน้าครับ